นั่นแหละเต้นเต้นข้างนั่นแหละเดี๋ยวมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเราไม่เห็นย่อเลย
ของพี่ออยยังตัวทัน
มันมันต้องมีการย่อทุกท่าแต่ว่าย่อมันต้องมีหลักการของมัน ไหนเราเราไปทำเราไปทำ เข้าใจแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะ สามท่า อ้าวสเต็ปขาเราผิดอีกแล้ว เอ๊ะทำไมวะทำทำทำไปเรื่อยๆเลยนะ เอาอีกครับเอาอีก
จ้า
อันนี้กำลังหาจุดแก้ให้มันตรงจุดอยู่ ปึ๊บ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 